สวัสดีค่ะ นักศึกษาสกรระดับอำเภอเซกาทุกคน คุณครูชื่อนางสาวชนาพรกลางแม ชื่อเล่นตุ๊กตา วันนี้จะมาสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ พว สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอบข่ายเนื้อหามีดังนี้ บทที่ หนึ่ง กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บทที่ สอง สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม บทที่ สาม สารเพื่อชีวิต บทที่ สี่ แรงและพลังงานเพื่อชีวิต บทที่ ห้า เทคโนโลยีอวกาศ บทที่ หก อาชีพช่างไฟฟ้า
เรื่องที่ หนึ่ง กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทางวิทยาศาสตร์หมายถึง กระบวนการค้นคว้าหาความรู้ที่มีลำดับขั้นตอนอย่างเป็นระบบ ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนที่สำคัญ ได้แก่ ระบุปัญหา ตั้งสมมติฐาน ศึกษาค้นคว้าและรวบรวมข้อมูล ทดลอง และสรุปผล
เรื่องที่สอง เทคโนโลยี หมายความว่า ความรู้วิชาการ รวมกับความรู้วิธีการ และความชำนาญ ที่สามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุด สนองความต้องการของมนุษย์ เป็นสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้น เพื่อช่วยในการทำงาน และแก้ไขปัญหา เช่น อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร วัสดุ รวมถึงระบบหรือกระบวนการต่างๆ ที่ช่วยในการทำงานด้วยเทคโนโลยี มีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของมนุษย์มาเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ใช้เทคโนโลยีในการเพาะปลูก เช่น การสร้างสีฟัด เพื่อใช้แยกเมล็ดข้าวที่ลีบกับไม่ลีบออกจากกัน จากนั้นยังใช้ประโยชน์ในการสร้างที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคเป็นต้น
เรื่องที่ สาม การใช้วัสดุอุปกรณ์สารเคมีและห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์หมายถึง เครื่องมือที่ใช้ทั้งภายนอก ภายในห้องปฏิบัติการ เพื่อใช้ทดลองหาคำตอบต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์ประเภทของเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ หนึ่ง ประเภททั่วไป เช่น บีกเกอร์ ไพเตต บิวเลต กระบอกตวง แท่งแก้ว หลอดหยดสาร แท่งแก้วคนสาร ถ้วยกระเบื้องทนไฟ อุปกรณ์เหล่านี้ล้วนแต่ทำด้วยวัสดุที่ไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับสารเคมี สอง ประเภทเครื่องมือเช่น เครื่องชั่งแบบต่างๆ ทั้งชนิดแขนเดียวและสองแขน กล้องจุลทรรศน์ ตะเกียงแอลกอฮอล์เป็นต้น เทอร์มอมิเตอร์ แอมมิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ เครื่องมือเหล่านี้มีวิธีการใช้และวัดที่แตกต่างกันออกไป
สาม ประเภทเครื่องมือช่าง เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทางภายนอก และภายในห้องปฏิบัติการ เช่น คีม แปรง เวอร์เนียร์ เป็นต้น สี่ ประเภทวัสดุสิ้นเปลืองและสารเคมี เป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้แล้วหมดไป เช่น กระดาษกรอง กระดาษลิตมัส กระดาษเซลลูเฟน และสารเคมี
เรื่องที่ สี่ โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทโครงงานวิทยาศาสตร์ จำแนกเป็น สี่ ประเภท ดังนี้ หนึ่ง โครงงานประเภทสำรวจ สอง โครงงานประเภททดลอง สาม โครงงานประเภทประดิษฐ์หรือการพัฒนา สี่ โครงงานประเภทสร้างทฤษฎีหรืออธิบาย
บทที่ สอง สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เรื่องที่ หนึ่ง เซลล์ ระบบการทำงานของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ และการรักษาดุลยภาพ เรื่องที่ สอง พันธุกรรมและความหลากหลายทางชีวภาพ สองจุดหนึ่ง พันธุกรรม การถ่ายทอดทางพันธุกรรม การผันแปรทางพันธุกรรม และการผ่าเหล่า สองจุดสอง ความหลากหลายทางชีวภาพ เรื่องที่ สาม พันธุกรรม และความหลากหลายทางชีวภาพ สามจุดหนึ่ง พันธุกรรม การถ่ายทอดพันธุกรรม และการแปรผันทางพันธุกรรม และการผ่าเหล่า สามจุดสอง ความหลากหลายทางชีวภาพ สามจุดสาม พืชพันธุ์ท้องถิ่นที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม
เรื่องที่ สี่ เทคโนโลยีชีวภาพ สี่จุดหนึ่ง ความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีชีวภาพ สี่จุดสอง ปัจจัยที่มีผลต่อเทคโนโลยีชีวภาพ สี่จุดสาม เทคโนโลยีชีวภาพในชีวิตประจำวัน สี่จุดสี่ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพ สี่จุดห้า ประโยชน์และผลกระทบของความหลากหลายทางชีวภาพ สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม
เรื่องที่ ห้า ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห้าจุดหนึ่ง ความหมายทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห้าจุดสอง กระบวนการเปลี่ยนแปลงแทนที่ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ห้าจุดสาม การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ระดับท้องถิ่น ประเทศ และระดับโลก ห้าจุดสี่ ปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ห้าจุดห้า ปัญหาและผลกระทบของระบบนิเวศ และสภาพสิ่งแวดล้อมในชุมชนท้องถิ่น ประเทศ และโลก ห้าจุดหก แนวทางการแก้ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน ห้าจุดเจ็ด การวางแผนการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ห้าจุดแปด สภาวะโลกร้อน สาเหตุและผลกระทบ การป้องกัน และแก้ไขปัญหาโลกร้อน
บทที่ สาม สารเพื่อชีวิต เรื่องที่ หนึ่ง ธาตุ สมบัติของธาตุและธาตุกัมมันตรังสี ธาตุหมายถึง สารที่เป็นสารบริสุทธิ์ที่มีโมเลกุลประกอบด้วยอะตอมชนิดเดียวกัน มีธาตุที่ค้นพบแล้ว หนึ่งร้อยสิบเก้า ธาตุ เป็นธาตุที่อยู่ในธรรมชาติ แปดสิบสาม ธาตุ เช่น ออกซิเจน โซเดียม คาร์บอน เป็นต้น นอกจากนั้น เป็นธาตุที่นักวิทยาศาสตร์สังเคราะห์ด้วยวิธีการทางนิวเคลียร์ สัญลักษณ์ของธาตุเดิมใช้รูปภาพเป็นสัญลักษณ์แทนชื่อธาตุ แต่ต่อมามีการค้นพบธาตุใหม่ๆอีกเป็นจำนวนมาก การใช้รูปภาพจึงไม่สะดวก นักเคมีจึงเสนอให้ใช้ตัวอักษรแทนชื่อธาตุ เป็นที่ยอมรับจนถึงปัจจุบัน ส่วนมากมาจากภาษาอังกฤษ บางชนิดมาจากภาษาลาติน
เรื่องที่ สอง สมการเคมีและปฏิกิริยาเคมี สมการเคมีคือสิ่งที่เขียนให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และแสดงให้เห็นว่าสารตั้งต้นใดทำปฏิกิริยากันแล้วเกิดเป็นสารผลิตภัณฑ์ใด สัญลักษณ์ในสมการเคมี การเขียนสมการเคมีให้สารตั้งต้นอยู่ทางซ้ายของลูกศร และสารผลิตภัณฑ์หรือทางขวาของลูกศร สารตั้งต้นหมายถึงสารเดิมก่อนการเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือสารที่เข้าทำปฏิกิริยาซึ่งอาจจะมีเพียงชนิดเดียวหรือมากกว่าหนึ่งชนิดก็ได้ เขียนชื่อหรือสัญลักษณ์ไว้ทางด้านซ้ายของสมการ สารผลิตภัณฑ์หมายถึงสารที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยา ซึ่งอาจจะมีเพียงชนิดเดียวหรือมากกว่าหนึ่งชนิดก็ได้ เขียนชื่อหรือสัญลักษณ์ไว้ทางขวาของสมการ
เรื่องที่ สาม โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน โปรตีน เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่พบมากที่สุดในสิ่งมีชีวิต คือมากกว่าร้อยละห้าสิบ โดยรวมโปรตีนเป็นสารประกอบประเภทพอลิเมอร์ ซึ่งเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ และมีโครงสร้างซับซ้อน เป็นส่วนประกอบของร่างกายแทบทุกส่วน เป็นสารที่ช่วยในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพ คาร์โบไฮเดรต คือสารประกอบอินทรีย์ที่ประกอบด้วยอะตอมของธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน โดยปกติอัตราส่วน สองต่อ หนึ่ง
ลิพิดเป็นสารอินทรีย์ที่ไม่ละลายน้ำ จะละลายได้ดีในตัวทำละลายอินทรีย์ เช่น อีเทอร์ เบนซินคลอโรฟอร์ม ไขมันและน้ำมัน เป็นสารอินทรีย์ที่ประกอบด้วย คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไขมันและน้ำมัน จัดเป็นเอสเทอร์ชนิดหนึ่งที่เกิดจากกรดไขมันร่วมจากกลีเซอรอล ในทางเคมีจึงเรียกไขมันและน้ำมันว่ากลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์มีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิปกติ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เรียกว่าไขมัน ส่วนไตรกลีเซอไรด์ที่มีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิปกติ เรียกว่าน้ำมัน หน้าที่สำคัญของไขมันและน้ำมันคือ เป็นโครงสร้างที่สำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์ เป็นแหล่งพลังงานของสิ่งมีชีวิต
เรื่องที่ สี่ ปิโตรเลียมและพอลิเมอร์ ปิโตรเลียมหมายความว่าน้ำมันที่ได้จากหิน ตามหลักฐานข้อสนับสนุนและทฤษฎี สามารถจำแนกการเกิดปิโตรเลียมได้ สอง ประการคือ หนึ่ง ปิโตรเลียมเกิดจากซากของสิ่งมีชีวิตที่ตายทับถมในทะเลสาบ หนอง คลอง บึง ที่มีน้ำนิ่ง ที่ต่อมามีดินตะกอนตกทับถมมากขึ้น ด้วยอิทธิพลของน้ำหนัก การปฏิบัติการของแบคทีเรียชนิดไม่ใช้ออกซิเจน และความร้อนใต้พิภพทำให้ซากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น กลายเป็นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติสะสมอยู่ในชั้นหินต่างๆ สอง ปิโตรเลียมเกิดมาพร้อมกับการกำเนิดของโลก เหมือนกับธาตุต่างๆ เมื่อโลกเย็นตัวลง จะทำให้มีการรวมตัวกันของธาตุไฮโดรเจนและคาร์บอน กลายเป็นปิโตรเลียม โดยถูกกักเก็บไว้ในส่วนลึกภายใต้ผิวโลก และมีการกระจายอยู่ตามสภาพพื้นที่ที่เป็นแนวยาวหรือรูปโค้งของเปลือกโลก